สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็อยู่ในรายการบ่าวคูพาเลาะครับ มื้อนี้บ่าวคูพามาเลาะ นะครับ ในอำเภอตาลสุมครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พิกัดมื้อนี้นะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับสุนทรปริยัติเมธนะครับบ้านนาค่าย นะครับมื้อนี้บ่าวคูจะพาเข้าไป สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับหรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณโณ นะครับ อยู่ใน สำนักปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งถนนเข้าไปนะครับจาก ที่คลิปที่ทุกท่านกำลังได้เบิ่งในตอนนี้นะครับโดยปกตินะครับบ่าวคูนะครับได้ใช้เส้นทางจาก ตาลสุมนะครับเข้าไปบ้านนาค่ายนะครับพอจะเข้าไปใน ศูนย์ปฏิบัติธรรมจริงๆนะครับจะเป็นทางลูกรังนะครับทางแดง นะครับกะประมาณ 7-8 กิโลได้นะครับไกลพอสมควรครับพี่น้อง ไกลพอสมควรแต่ว่าทางออก จะประมาณกิโลหนึ่งนะครับจะเจอถนนใหญ่เพราะว่า เส้นทางนะครับเป็นทางแคบๆนะครับผมก็เลยเข้าใจว่าเพิ่นให้เที่ยวแบบวันเวย์ นะครับถ้าไปสวนกันน่ะจะรู้สึกว่าจะลำบาก นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับลานจอดรถ นะครับสถานที่ตรงนี้นะครับเพิ่ง กำลังเริ่มจะมีชื่อเสียงนะครับ เรา บุคคลที่ เลื่อมใสศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับเบิ่งจาก สถานที่ จอดรถนะครับซึ่งทางสำนัก ปฏิบัติธรรมเพิ่นได้เตรียมไว้นะครับก็เหมือนสำนักสงฆ์ล่ะครับ เหมือนสำนักสงฆ์เหมือนวัดป่า นะครับ เดี๋ยวเข้าไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนครับบ่แม่นซื้อดอกเนาะเอิ้นว่าบูชา นะครับบูชา เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อสมหวังครับว่าซั่น จะได้สมหวังในทุกๆสิ่ง ก่อนที่จะไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ หลังจากนะครับสักการะกราบไหว้องค์หลวงพ่อ นะครับสมหวังเรียบร้อยนะครับกลับมาบูชาดอกไม้นะครับจะมีดอกกุหลาบธูปเทียนและก็ผ้าแดงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะเตรียมให้เป็นชุดๆนะครับเพื่อเข้าไปสักการะกราบไหว้นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผู้ดูแล เหล่าภูตผีปีศาจทุกหมู่เหล่านะครับตลอดจนผู้เฝ้าคลังสมบัติครับทุกภพทุกชาตินะครับซึ่งท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ปุริสะนะครับเป็นอำมาตย์นะครับที่คอย ถ้า ไปสักการะกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็อย่าลืมนะครับสักการะกราบไหว้องค์ท้าวปุริสายด้วยเช่นกันนะครับ
ดวงดอกไม้
สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เพิ่ง
มา ลาดวงดอกไม้มาตั้งไหวเพื่อโบ
มีการบวงสรวงมาประมาณช่วง 2อาทิตย์ก่อนนะครับดังนั้น นะครับ สายญาณของท้าวเวสสุวรรณก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาจากทุกสารทิศครับ
สา
เวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถจะหลายแน่น้อยหนึ่งนะครับ
มาตั้งไห
ถ้าจะไปก็ควรศึกษาเส้นทางนะครับ
วเพื่อโบ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บ่าวครูเฮ็ดคลิปนี้นะครับ ในส่วนหนึ่งบ่าวครูก็เป็นคน ศรัทธาในองค์ ปู่เนาะ บ่าวครูจะเอิ้นปู่เวสนะครับ เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับศรัทธาคือกันนะครับ ก็ได้เฮ็ดคลิปนี้มานะครับ มื้อไปก็ขับมอไซค์ไปครับ จั่งใดก็ถึงว่าจะไกลแหน่ก็ใจมักครับ ก็เลยจำเป็น นะครับโดยความศรัทธานะครับ ก็เลยได้ดันด้นไปขอพร กับท้าวเวสสุวรรณก่อนจากกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับสายญาณของท้าวเวสสุวรรณนะครับขอฝากทุกท่านได้กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวครูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ